เกิดอะไรขึ้นนะครับ เขาเรียกว่าเป็น megatrend นะฮะ megatrend ทั่วโลกนะฮะเป็น mega นะ mega แปลว่าใหญ่ บรรลือโลกมโหฬารมโหระทึกเนี่ยเป็น megatrend นะฮะ ที่นะทั่วโลกเป็นนะครับคือนะครับคนประชากรในเมืองหลวงเนี่ยนะครับ อพยพหนีออกจากเมืองที่เขาอยู่ซึ่งเป็นเมืองหลวงที่เข้ามาทำงานกันเนี่ย นะเป็นกันทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็น สหรัฐอเมริกานะครับหรือว่าญี่ปุ่นหรืออังกฤษนะ อพยพหนีออกจากเมืองหลวงกันนะอย่างกรุงเทพก็คือเมืองหลวงของประเทศไทยแต่อเมริกาที่ผมไม่แน่ใจนะว่า เมืองหลวงจริงๆคืออะไรอเมริกา คือ รัฐอะไร อะวอชิงตันมันก็คือเป็นรัฐที่เป็นมีทำเนียบขาวอยู่ใช่ไหม แล้วก็มีอะไรนะแคลิฟอร์เนีย ที่รู้จักกันอยู่บ่อยๆนะแคลิฟอร์เนีย แคลิฟอร์เนียไม่ใช่รัฐสิใช่ไหมใช่รัฐป่ะ ผมไม่รู้ผมไม่เคยไปอเมริกานะแล้วก็นิวยอร์ก นะครับ แล้วมีอะไรกัน ซานฟรานซ์นะอันนี้ก็ได้ยินบ่อยๆนะแต่ว่า อเมริกามันเป็นเมืองหลวงมันอยู่ตรงไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ใครรู้ช่วยบอกทีนะแต่อย่างกรุงเทพเนี่ยนะเขาบอกว่านะครับ เชื่อไหมครับว่าในรอบ5ปีเนี่ยนะฮะ กรุงเทพเนี่ยนะครับ มีคนย้ายออก จากกรุงเทพ นะครับ มากกว่าย้ายเข้านะในช่วง5ปีย้อนหลังไปเนี่ยทุกปีเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เขาดูจากทะเบียนบ้านหรือเปล่าคือนะออกจากทะเบียนบ้านไปแต่ว่าการเคลื่อนย้ายจริงๆเนี่ยมันไปวัดอะไรค่อนข้างยากนะแต่ว่า ถ้าวัดจากชื่อที่อยู่ในทะเบียนบ้านเนี่ย <coughs> มีการย้ายออกจากกรุงเทพออกไปเนี่ย ในรอบ5ปีเนี่ยมีการย้ายออกไปมากกว่าเข้าทุกปีนะครับเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่วัดได้นะเพราะว่า มันก็มีเหตุผลที่จะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็เปลี่ยน ย้ายทะเบียนบ้านตามไปที่จังหวัดที่เราอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นเมกะเทรนด์ทั่วโลกนะครับที่คนย้ายออกจากเมืองนะมันเกิดอะไรขึ้นนะปัจจัยอะไรที่นะทำให้ ประชากรย้ายถิ่นฐานกันขนาดนั้นนะครับกุญแจสำคัญของการสนับสนุนการย้ายออกจากเมืองใหญ่อย่างยั่งยืนนั้นเนี่ยประกอบไปด้วยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปนะฮะการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมของคนไทย ทำให้เกิดอาชีพใหม่ๆอาชีพแปลกๆที่ไม่คิดว่าจะมีเกิดขึ้น นะมันมีอาชีพแปลกๆใหม่ๆหลายอาชีพนะอาชีพแปลกๆใหม่ๆที่ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งรวยขนาดนี้เลยเหรอวะเป็นอาชีพ น้อง น้องที่มานั่งกินข้าวมา <laughs> ในแอปอะไรนะบิ๊กโกบิงโกหรือสักอย่างนะผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวนะลองดูแอปอะไรอ่ะเป็นของจีนนะ คือผมมี น้องที่รู้จักอ่ะเขามาเป็นที่ให้ผมเป็นที่ปรึกษานี่แหละนะเขาก็ ทำอาชีพเนี่ยอยู่ในแอปไอ้นี่แหละแอปบิงโกอะไรสักอย่างเนี่ยนะใครรู้บอกหน่อยแล้วกันนะ แล้วก็อยากจะกู้ซื้อบ้านนะเขาทำอยู่ในแอป นี้แหละ ผมก็ถามเฮ้ยแอปนี้มันคืออะไรอ่ะ เดือนนึงได้เกือบแสนนะฮะ <laughs> เดือนนึงได้เป็นแสนนะ แล้วก็มีไอ้น้องที่อยู่ในไอ้แอปไอ้เนี่ยนะ สองสามคนนะที่มาโทรมาให้ผม consult ให้นะ อีกคนนึงเนี่ย กู้อะไรไปเยอะแยะแล้วนะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะกู้พวกบัตรเครดิตกับสินเชื่อบุคคลซึ่ง มีเงินโอนเข้าออกเยอะจนธนาคารมัน AI มันจับได้มันก็อนุมัติสินเชื่อให้เลยแต่บางคนที่จะกู้บ้านเนี่ยมันไม่ได้ดู แค่ตรงนั้นไง นะไอ้น้องคนที่เขากู้บ้านโดยเป็นน้องที่อยู่ในทำงานในแอปเนี่ย ที่ได้เดือนละ 7-8 หมื่นเป็นแสนเนี่ยก็ให้ผมวางแผนการ เตรียมตัวยื่นกู้ให้ก็คุยกันเกือบปีนะสุดท้ายก็ยื่นกู้ผ่านนะ นะ แล้วก็ดีใจกับน้องเขาด้วยนะเพราะว่าถ้าไม่งั้นผมตายแน่เลยเพราะน้องโทรมาเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นคือแบบเขาเครียดอะไรเขาก็โทรมาแล้วก็เลยถามว่าเฮ้ยมันยังไงเนี่ยเขาก็เลยให้ผมเข้าไปดู นะเวลาเขาทำงานผมก็เข้าไปดูเฮ้ย อาชีพบ้าบอเลยว่าเฮ้ย พูดแบบอย่างนั้นมึงนั่งกินข้าวมึงก็ถ่ายกล้องให้เขาดูเนี่ยนะนั่งกินข้าวเดินไปเดินมาอยู่ในห้องแค่นี้มึงก็ได้ตังค์แล้วเหรอ นะครับก็บอกว่ามันก็จะมีพวกป๋าๆที่เขาเรียกเลยนะโอนไวโอนไวน่ะพวกนั้นน่ะเขาก็จะแบบสนับสนุนนะ นะแต่ว่า มันก็ไม่ไปถึงขั้นที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ล่วงล้ำทางเพศเลยนะมันไม่ถึงขั้นนั้นนะเพียงแต่ว่าแค่ นั่งดูอย่างเงี้ยก็ต้องจ่ายตังค์ไปให้เขาอ่ะนี่ก็คืออาชีพนึงที่รายได้ดีนะ statement เดินดีมากนะแต่สุดท้ายมันไปบอกแบงค์แบบนี้ไม่ได้หรอกอาชีพเนี้ยนะผมก็แต่งตัวให้เขาน้องเขา ค่อนข้างใช้เวลานะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่ากรณีแบบนี้มันต้องใช้เวลาในการแต่งตัวนะอย่างน้องเขานี่เกือบปีนะฮะเกือบปีแต่ว่าเขาเนี่ยได้เตรียมตัวกันมาเบื้องต้นแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ถูกหลักเกณฑ์มากนะผมก็ ช่วยดูเขาตรงนั้นอันนี้เขาก็ เป็นอาชีพแปลกๆเหมือนกัน นะ หรืออย่าง YouTuber เงี้ยอย่างผมเนี่ยนะ YouTuber ผมก็ถือว่าเป็น YouTuber ได้นะเพราะว่ามีอาชีพแต่ว่าอาชีพ YouTuber ของ ผมเนี่ยมันก็จะเป็นเกี่ยวเนื่องกับ อาชีพอื่นๆเข้ามาอีกนะเช่น YouTuber จริงๆแล้วเนี่ยรายได้มันก็จะมาจาก ค่าโฆษณานะครับที่ Google คือ Google กับ YouTube มันก็จะของเดียวกันถูกไหมไอ้ Alphabet เนี่ยบริษัทเขาเนี่ย เขาก็จะโอนเงินค่าโฆษณามาให้นะแบ่งผลประโยชน์ให้กับเราทุกเดือนนะครับเข้าบัญชีมาเลย นะครับ นะแล้วผมก็จะมีรายได้จากค่าโฆษณาจาก YouTube แล้วผมก็จะมีรายได้จาก สมาชิกพิเศษที่คนที่อยากจะฟัง คลิปพิเศษเจาะลึกเนี่ยนะฮะก็มาสมัครสมาชิก กับผมเนี่ย YouTube ก็จะเป็นคนเก็บเงินนะครับซึ่งตัวเนี้ยอย่างเงี้ยใครที่ดูอยู่ในผ่านYouTube เนี่ยนะฮะก็จะเห็นอยู่ว่าอย่างผมเนี่ยจะมีอยู่ไอ้คอมเมนต์มันจะมีอยู่ด้านบนสุดผมปักหมุดไว้เนี่ยใครที่อยากจะเข้ามาฟังคลิปพิเศษของผมเนี่ยก็เสียตังค์ให้ YouTube นะฮะเดือนละ300 บาทนะครับให้เดือนละ300 บาทนะแล้วก็เขาจะหักค่าธรรมเนียมของเขาเสร็จแล้วเขาจะทอนให้ผมอีกทีนึง แล้ว YouTube ก็จะเป็นคนหักตังค์ให้ทั้งหมดผมไม่รู้เรื่องอะไร เลย นะก็แค่ดูรายงานเฉยๆว่า เดือนนี้นะครับมีสมาชิกกี่คนลดไปเท่าไหร่หรือเพิ่มมาเท่าไหร่นะเรามีหน้าที่ทำคลิปให้สุดยอดให้คนดูนั่นเองนะแล้วรายได้ของผมก็จะมีจาก นี่พูดเดี๋ยวสรรพากรมาเล่นบอกว่าเนี่ย แต่ไม่เป็นไรผมเสียตังค์ให้ผมเสียภาษีอยู่แล้วนะครับรายได้ผมก็จะมาจาก consult ที่ คนที่อยากคุยกับผมเนี่ยนะครับก็ต้องโอนสตังค์มาให้ผมก่อนนะผมถึงจะให้เบอร์ติดต่อนะแต่ว่าหลายคนบอกอุ้ยมัน โหดจังวะ มึงต้องคุยกับมึงนี่ต้องโอนตังค์เหรออะไรเงี้ย ต้องบอกว่าต้องโอนนะฮะ คือถ้าไม่โอนเนี่ยคุยได้นะแต่ว่าคุยทาง LINE นะ LINE ID ผมตัววิ่งเนี่ย @antonio เนี่ยตัววิ่งข้างล่าง LINE เข้ามาคุยกันได้นะครับ ผม คุยได้แต่ว่าตอบช้านะเพราะว่า LINE เข้ามาเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมขืนให้เบอร์ติดต่อไป ออกอากาศนะตายแน่เลย ผมไม่ต้องทำอะไรประสาทกินทั้งวันแน่ <laughs> นะเพราะบางคนเนี่ยไลน์เข้ามาเนี่ยไม่หยุดไม่หย่อนนะเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ไลน์ มาตลอดเหมือนกับเขาคงคิดว่าผมไม่หลับไม่นอนมั้ง นะฮะ แต่ว่าผมก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้อยู่เบอร์หนึ่งนะคือเบอร์ 0922785051 อันนี้เป็นเบอร์ที่ออฟฟิศผมนะฮะ นี่เป็นเบอร์ที่ออฟฟิศผมนะไม่ต้องโทรไปจะไม่เจอตัวผมหรอกถ้าอยากคุยผมไม่มีทางได้คุยหรอกถ้าโทรไปเบอร์นั้น <laughs> นะครับ อันนี้คืออีกหนึ่งรายได้ผมว่าใครอยากคุยกับผมเนี่ยต้องโอนสตางค์มาให้ผมเนี่ย 2,000 บาทนะถึงผมจะได้คุยผมจะให้เบอร์ไปนะ ก็คุยกันนะแล้วก็เพื่อนถามผมเอ้ย 2,000 บาทนี่คุยกันได้นานมากน้อยแค่ไหน ตลอดชีพคุณน่ะคุณอยากคุยกับผมคุณก็โทรมาแล้วกันมีเบอร์ถ้าผมรับสายนะ <laughs> แต่ผมรับทุกสายแหละยกเว้นผมกำลังประชุมอยู่หรือติดสายอยู่อะไรก็ตามนะครับ นะนี่คือรายได้อีกรายได้หนึ่งอีกรายได้หนึ่งก็คือเป็นรายได้ที่ผมก็มีบริษัทชื่อ Antonio Attorney ชื่อเดียวกับช่องนี่แหละนะอันนี้ ก็เป็นบริษัทที่เป็นที่ปรึกษานะฮะสินเชื่อแล้วก็การเงินทั้งหลายให้กับ จริงๆเราจะรับเคสเฉพาะลูกหนี้ที่เป็นสินเชื่อธุรกิจ SME นะฮะ ตอนนี้ไม่ต้อง รายใหญ่มากก็ได้นะตอนนี้เล็กสุดที่รับเนี่ยประมาณ4ล้านนะ ประมาณ4ล้านนะแต่ใหญ่สุดที่รับนี่น่าจะประมาณ200กว่านะ200 เกือบ300นะใหญ่สุดที่รับ นะครับเกือบ300 400ไม่มี400ด้วยนะปีที่แล้วมี400ทำจบไปแล้ว นะครับ เนี่ยแหละผมจะรับงานเป็นที่ปรึกษาการเงินให้กับลูกค้าเป็นค่า consult รายเดือน นะเป็นเปรียบเสมือนผมเป็นโค้ชให้คุณน่ะ แต่ว่าโค้ชไม่ใช่ผม คนเดียวมีทั้งออฟฟิศผมมีทั้งฝ่ายกฎหมายแล้วก็ฝ่ายสินเชื่อ จะดูแลธุรกิจคุณจะดูแลเรื่องการเป็นหนี้ของคุณให้มันเข้ารูปเข้ารอยไม่เสียเปรียบธนาคาร นะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งช่องทางทำมาหากินของผมนะนะก็บอกกันไปตรงๆอย่างนี้เลยนะครับ ทีเนี้ยนะอย่างที่บอกว่าอาชีพใหม่ๆเยอะมากเลย YouTuber นะมานั่งกินซอยจุ ให้คนดูแม่งคนดูเป็นล้าน นะอย่างคุณพ่อผมเนี่ยผมบอกพ่อนั่งดูอะไรดึกๆดื่นๆอ๋อนั่งดูเขากิน จุ <laughs> กินจุมาหั่นเนื้อจิ้มกินแม่งก็กินกันอยู่แค่นั้นน่ะแล้วมันก็ไอช่องเดิมนี่แหละ ช่องเดิมมันก็กินเหมือนเดิมเดี๋ยวก็กินจุเดี๋ยวก็กิน ลาบเดี๋ยวก็กินเอา lobster มาทำเป็นลาบอะไรเขาไปนะก็นั่งดูคนติดตามเป็นล้าน แล้วดูคลิปแต่ละคลิปเป็นล้าน นะแต่ไอช่องผมนี่แม่งกว่าจะหาข้อมูลกว่าจะทำ คนดู ถามว่ามีคลิปที่มีคนดูเป็นล้านวิวบ้างไหมช่องผมมีนะครับช่องผมมีคลิป ดูล้านวิวนะครับมี 8-9 แสนวิวก็มีนะครับแต่โดยเฉลี่ยเนี่ยถ้าลงใหม่ๆเนี่ยมันก็ 1,000 2,000 5,000 แค่นั้นเองนะ คนเขาคงชอบแบบอยากพักผ่อนนะ แต่ว่ามันจะมีอาชีพ YouTuber influencer แล้วก็ไลฟ์ขายของอย่างอะไรนะที่ดังๆอ่ะเอ้ยชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้ละ ไอ้ดังๆผู้หญิงอ่ะชื่ออะไรวะ คิดไม่ออกนั่นแหละช่างมันนะครับ อะไรนะพิมรี่พายใช่ไหมนะหรือว่า อาชีพแบบไลฟ์โค้ชนะฮะดังๆหลายๆคนอย่าง ผู้กองเบนซ์เงี้ยหรือว่าที่ดังระดับไปแล้วก็ชื่ออะไรนะ ชอนเนี้ยชอนนะฮะแล้วก็จะมี อีกหลายๆคนน่ะที่เขาดังๆเขาเป็นโค้ชนะอันนี้คือมันเป็นช่องทางการหาเงินเป็นการสร้างรายได้นะโดยที่ไม่ต้องเป็นต้องยึดติดกับสถานที่ หรือทำเลที่ตั้งหรือออฟฟิศเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาชีพแบบนี้ หลายคนที่เป็นแล้วกลับไปอยู่บ้านก็ได้ไม่ต้องอยู่กรุงเทพ นะครับ นะไม่ต้องอยู่กรุงเทพเพราะว่าไลฟ์สไตล์การทำงานเป็นอย่างนั้นนะแล้วก็พอโควิดมาเนี่ยมันยิ่งชัดเจนเลยนะเขาเรียกว่า work from home WFH work from home แล้วมี WFA นะก็คือไม่ใช่สถาบันมวย <laughs> สมาคมมวยโลกไม่ใช่นะอันนั้นมัน WBA ใช่ไหม นั่นแหละ WFA คือ work from anywhere นะฮะคือทำงานที่ไหนก็ได้นะเอาอย่างง่ายๆตัวผมเองเนี่ย ถ้าไม่ติดเรื่อง ต้องไปเจรจาหนี้ให้กับ ลูกค้าหรืออะไรก็ตามนะผมสามารถทำงานที่ไหนก็ได้นะผมมีแค่โน้ตบุ๊ก1เครื่องโทรศัพท์มือถือแล้วก็แท็บเล็ต1เครื่องแล้วก็ Wi-Fi แรงๆซะหน่อยผมก็ทำงานได้แล้วนะ อ๋อมีผมต้องติด DJI ด้วยเป็นกล้อง DJI ไว้อัดคลิปอัดเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปทำงานที่ไหนก็ได้นะไปเชียงใหม่ภูเก็ตอะไรผมทำได้หมดแต่ว่าด้วยความที่เรารับงานเจรจานี่กับลูกค้าเราก็ต้องเข้าออฟฟิศนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จริงๆบางครั้งบางช่วงผมอาจจะบอกลูกน้องเฮ้ย ช่วงนี้ ขอกูไปปลีกวิเวกหน่อยได้ไหมว่ามึงทำงานกันให้รู้เรื่องหน่อยนะ <laughs> เพราะว่างาน YouTuber มันต้อง create ตลอดมันต้องหัวสมองมันต้องค่อนข้างที่จะแบบสดใสนะฮะไม่งั้นมันจะคิดงานไม่ค่อยออก นั่นคือเทรนด์ที่หลายๆคนทำนะมันไม่จำเป็นต้องเข้าออฟฟิศนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณทำงานที่ยังไงยังไงคุณก็ต้องเข้าออฟฟิศอ่ะคุณก็ทำแบบนี้ไม่ได้นะ คุณเป็นพนักงาน บัญชีหรือพนักงานบุคคลที่มันต้องทำเป็นระบบอ่ะคุณจะออกมาแบบนี้ไม่ได้ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยคนที่แบบเฮ้ยทำงานที่ไหนก็ได้มันไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกไม่ได้ทุกประเทศไม่ได้ทุกอาชีพอ่ะ นะเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าตลอด5ปีที่ผ่านมาเนี่ยกรุงเทพเนี่ยมีอัตราการย้ายออกของประชากรมากกว่าย้ายเข้านะในตลอด5ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็อนาคตเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นการ นิยมการทำงานที่บ้านมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างน้องผมอะทำงานที่บ้าน มันทำงานที่บ้านมา 5-6 เดือนแล้วนะ แล้วก็เข้าที่ทำงาน เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะแต่ว่าทำงานที่บ้าน มานานมากนะครับมานานมากแล้วนะก็ไม่รู้จะได้กลับไปทำงานออฟฟิศอีกหรือเปล่าแต่ว่าบริษัทก็ดีนะไม่ลดเงินเดือนไม่อะไรก็ได้เท่าเดิมนะครับ ทีนี้เขาบอกว่า ไอ้กระแสการใช้ชีวิตในต่างจังหวัดคือย้ายออกกลับบ้านเนี่ยนะบางคนอยู่ต่างจังหวัดย้ายกลับบ้านบ้านเกิดตัวเองเนี่ยนะครับ มันควรต้องมีอะไร รองรับบ้างนะครับถ้าเปรียบของประเทศไทยเนี่ยนะมันจะมีทั้งหมด4ด้านนะที่ต้องเป็นปัจจัยที่ต้องคำนึงถึงนะคือ ถ้ามีปัจจัยครบเนี่ยนะประเทศไทยอาจจะเป็นประเทศที่เรียกว่าเป็นติดเมกะเทรนด์ของเขาคือไม่จำเป็นต้องทำงานที่บ้านก็ได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเข้ามาอยู่ในเมืองหลวงหรือกรุงเทพมหานครก็ได้นะ คุณต้องมี4ข้อนี้นะคือ1ด้านคมนาคมและการสื่อสาร นะคุณจะต้องมีแบบการคมนาคมระหว่าง การ คมนาคมการเดินทางระหว่างเมืองใหญ่ เมืองรองให้ง่ายและสะดวกมากขึ้นอย่างกรุงเทพเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มจะแล้วนะ มีรถไฟฟ้าครอบคลุม รอบประเทศไม่ใช่สิรอบกรุงเทพนะฮะถึงปริมณฑลเลยนะ แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับอันนี้ประเทศไทยนี่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะเรื่องอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนี่ นะครับ2เนี่ย ค่าเช่าสำนักงานหรือว่า ค่าแรงขั้นต่ำตามหัวเมืองใหญ่ๆเนี่ยต้องมีการปรับให้มัน balance กันกับในกรุงเทพนะครับ ข้อ3คือด้านสาธารณสุขเนี่ยอันนี้ของไทยอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ในระดับ ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับจะต้องมีการ ให้ประชากรเข้าถึงสาธารณสุขได้ง่ายขึ้นและกระจายมากกว่านี้คือขยายไปตาม ตำบลหมู่บ้านย่อยๆนะไม่ใช่แบบว่ากว่าจะเข้ามารักษาตัวกันทีนี่ ล่อกันไป สมมุติว่าต้องไปหาหมอประจำจังหวัดตั้งแต่8 โมงเช้าต้องไปรอคิวตั้งแต่ตี 5ออกจากบ้านตั้งแต่ตี 4ตี 2นี่ <laughs> ตายก่อนตอนเดินทางอ่ะแหละ นะเพราะฉะนั้นสาธารณสุขต้องเข้าถึงกระจายนะครับแล้วก็ด้านการศึกษาเนี่ยบอกว่าในระดับภูมิภาคคุณภาพการศึกษายังถือว่าต่ำกว่าระดับเมืองใหญ่ แต่ไทยก็มีจุดแข็งคือนะฮะมีหน่วยงานภาครัฐและสถาบันการศึกษากระจายอยู่ทั่วประเทศ ที่ช่วยพัฒนาทักษะและฝีมือทางอาชีพให้กับประชาชนคือต้องขยายเรื่องการศึกษานะครับ นะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็บอกว่าการเสริม ต่อยอดโครงสร้างพื้นฐาน4ด้านให้มีการกระจายทั่วถึงมีมาตรฐานใกล้เคียงกันทั่วประเทศเนี่ย จะเป็นกุญแจสำคัญนะฮะในการสนับสนุนการย้ายออกจากเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพเนี่ย อย่างยั่งยืนนะ แล้วก็เมื่อทุกเมืองเจริญเท่าเทียมกันเนี่ยจะนำไปสู่การกระจายการพัฒนาทางเศรษฐกิจลดความเหลื่อมล้ำและเพิ่มโอกาสของประชาชนในภูมิภาค รวมทั้งลดความแออัดและการกระจุกตัวในหัวเมืองใหญ่ นะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานะเพราะว่าผมเดินทางไปต่างจังหวัดเยอะ <coughs> ที่ผ่านมาเนี่ยผมตอนเด็กๆตั้งแต่เด็กๆเลยนะ ตอนเด็กๆยุคนี้ไม่เคยได้ยินเลยแบบตอนเด็กๆเนี่ยผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงสร้างภาพ ภาคอีสานแบบนั้น ตอนเด็กๆผมภาพของภาคอีสานเนี่ยอีสานบ้านเราเนี่ยไม่ใช่บ้านผมนะ มันมีแต่ความแห้งแล้งนะครับน้ำไม่มี ทำนาไม่ได้ ทำเกษตรไม่ได้มีแต่ความแห้งแล้งภาพคือเห็นแต่แบบดินเหนียวแตกระแหง อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อดอยากคนอดอยากนู่นนี่นั่นคงจะเป็นอย่าง นั้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจสมัยผมเด็กๆเนี่ยประมาณ30ปีที่แล้ว นะครับ30กว่าปีที่แล้วนะ แต่ตอนนี้ลงไปภาคอีสานไม่ใช่แล้วนะ ผมไปอีสานเยอะเยอะนะเยอะนะนครพนม อะไรนะมุกดาหาร สกลอุดรอุบลขอนแก่น บุรีรัมย์ กาฬสินธุ์ศรีสะเกษไปมาหมดละเฮ้ยมันไม่เห็นจะแห้งแล้งเลยวะ <laughs> ไม่เห็นมันจะแห้ง แล้งเลยขับเครื่องนั่งเครื่องบินน่ะนั่งเครื่องบินตอนกลางวันนั่งเครื่องบินเนี่ยพอผ่านใกล้ถึงลงสนามบินเขาก็จะบอกว่า ปิดเครื่องมือสื่อสารนะคะเครื่องกำลังจะลงแล้วนะคะอีก15นาที20นาทีแล้วก็เขาก็ปิดก็เปิดหน้าต่างพอเปิดหน้าต่างแล้วก็มองลงไปดูเฮ้ยแม่งก็น้ำ แม่งเป็นหลุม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 เต็มไปหมดเลย เป็นหลุมน้ำเต็มไปหมดเลยอะหรือว่าเขาใช้ทฤษฎีในหลวงร.9อ่ะโคกหนองนาเฮ้ยเยอะจริงๆนะ น้ำเยอะมากเลยนะน้ำแบบเป็นหย่อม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 เต็มไปหมดเลยอ่ะ มันไม่ได้แห้งแล้งอย่างในภาพที่เคยรู้สึกตอนเด็กๆนะ แล้วเวลาไปทานข้าวร้านอาหารเนี่ย โอ้โหไม่ธรรมดานะครับเป็นร้านอาหารอิตาเลียนเลยนะ แล้วก็แบบว่า มันก็อิตาเลียนที่แบบไม่ใช่อิตาเลียนแบบ <laughs> นึกภาพออกไหม ไม่ใช่อิตาเลียนแบบ ที่มันไม่ใช่อ่ะ ใครเคยไปกินสเต็ก สเต็กยี่ห้อหนึ่งแล้วกันที่บอกว่า เอาแบบกะหล่ำปีซอยมาเป็นเครื่องเคียงอ่ะซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ไง ฝรั่งมันไม่กินแบบนั้นไง ดีไม่มีถั่วฝักยาวกับแตงกวามานะคือ ไปทานอาหารร้านอาหารแบบที่เขาแบบ high-end ขึ้นมานิดนึงตามหนังมาเขาเป็นเลเวลที่ได้แล้วไงเลเวลได้แล้วไงเลเวลได้แล้วแล้วคนทานนี่ก็แบบ พูดอีสานนะแต่แบบ คือเขาเรียกว่าไง มันถ้าเป็นบอลก็ขึ้นไทยลีกแล้วอะ <laughs> ถ้าเป็นอังกฤษก็พรีเมียร์ลีก คือไม่ใช่แบบเดิมๆแล้วนะคือตามหัว เมืองใหญ่ๆของอีสานเนี่ยก็ คล้ายๆกรุงเทพแล้วนะโดยเฉพาะ ที่ผมไปเนี่ยอุบลอุดรนี่เหมือนแล้วขอนแก่นพวกนี้นะโคราชเนี่ยเหมือนละนะครับแต่อย่างเชียงใหม่นี่ไม่ต้องพูดถึงนี้อันนี้ใช่แน่นอนแต่ว่าเชียงใหม่ก็ ค่าครองชีพยังถูกอยู่นะ นั่นแหละคืออย่างที่บอกเนี่ย หัวเมืองต่างๆเนี่ยเขาเริ่มที่จะ พัฒนาและ พัฒนาตัวเองขึ้นมาแบบใกล้เคียงกรุงเทพมากขึ้นก็เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่ คนที่อยู่ตามต่าง คน อยู่ต่างจังหวัดและเข้ามาทำงานในกรุงเทพจะกลับบ้านกัน นะครับแต่สุดท้ายอย่างที่บอกว่าอาชีพหลายๆอาชีพมันก็อาจจะไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับเพราะว่า เขาเรียกว่าไง ถ้าคุณไม่เจ๋งจริงและยืนระยะไม่ได้อะคุณจะอยู่แบบนั้นไม่ได้หรอกเอาง่ายๆเลยนะตอนนี้เขาบอกว่า พ่อค้าแม่ค้าที่ทำไลฟ์ขายของที่เป็น ขายของแบบของนำเข้าจากจีนหรืออะไรเงี้ย โอ้โหตอนนี้คุณ สู้กันสนุกสนานสู้กันแบบ เลือดตาแทบกระเด็นอ่ะเพราะว่ามันตัดราคากันยับเลยเพราะว่าคุณไม่มีแบรนด์ของตัวเอง นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันทำไม่ได้หรอกมันทำไม่ได้ทุกคนหรอกแต่ว่าแค่บอกว่ามันเป็นเทรนด์ที่กำลังมา